แล้วว่า สาธุ สาธุ สาธุเด้อสิขออวยพรให้อวยพรชัยสิทธิโชคขอให้ลุลาภได้โดยดามดังประสงค์ ขอให้ผู้เพิ่นได้ตกแต่งทำบุญ มีกุศลหลายหลายเพิ่มพูนหนุนคำ และผู้เพิ่นทำบุญสร้างทำบุญหนุนทรงคิดอันใด ก็ให้สมประสงค์ปรารถนาทุกด้านอย่าพานพอต่อภัย ขอให้ท่านนั้นได้สมดังมโนหมายเด้อพ่อเด้อ อันว่าโรคภัยสั่งยาสิมีมาตอง อันว่าเงินคำแก้วไหลมาอย่าได้ขาดภัยพยาธิหาย อย่ามาไกลให้ห่างหนี เกิดชาตินี้ให้มีแต่ความสุข สนุกมีเงินคำ เงินคำมั่งมีดีล้น ให้มีคนมาไหว้ยินดีมีสง่าคันเฮ็ดนาก็ให้ได้ล้นเล่า ทางเข้าวางสาง คันได้ลูกก็ให้ได้ผู้หูเว้าง่ายฟังความ ฟังความคันเมียก็ให้เป็นเมียดีมั่งมีเงินล้าน สนุกกินท่านสั่งอย่าบกลงทงไทย มีเมียแล้วก็ให้ได้แม่น้อยมาเทียมข้างหูทางดัน อีกอย่างหนึ่งนั่นให้อายุยืนยาว ให้ร่างกายอีแข็งแรง สุ่มเลิงสดชื่น นอนกลางคืนให้มีสาวมานอนรวมคุมหมอนซ้อนผ้าห่ม เด้อพ่อเด้อ สนุกชมอย่างโกโก้ ปัวบักพร้าว กะบ่ปาน พุ่นเด้อลุงเอ้ยโอ้ยนา โอ้ยนอ เฮ้ยนา สวดสวดให้จักบาทแหน่พี่น้อง เอื้อยราตรีก็โกยขึ้นเทิงเวทีแหน่บัดนี้กระโดดลงมาก็มานั่งอยู่หน้าอั่นเคาน์เตอร์ขายของนำเด้พี่น้อง <laughs> ช่วงนี้พี่น้องก็อย่าฟ้าวว่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวเปิดฟ้าวนายกันเด้อพี่น้อง ลางเทื่อแม่ค้าก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้องประมาณหลายอารมณ์แหน่พี่น้อง มื้อหนึ่งก็คิดไปจั่งหนึ่งมื้อหนึ่งก็คิดไปจั่งหนึ่งเด้พี่น้อง <laughs> ลางมื้อข้อยก็ป่วงพี่น้องอย่าฟ้าวว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อเออผู้เพิ่นบ่มักเนาะเอออันนี้ให้ก็ให้คันผู้บ่มักก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เพิ่นมักเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแต่ละมื้อนี่อารมณ์ของเอื้อยราตรีนี่อันบางทีมันก็เป็นเป็นบ่คือเก่าพี่น้องมันเป็นบางมื้อก็เป็น <laughs> เป็นทรงไปทางป่วงซั้นเดะพี่น้องลางเทื่อเราอันมันอัดอั้นตันใจเนาะพี่น้องเนาะอืออัดอั้นตันใจเมื่อยทางด้านขายสิ่งขายของจั่งซี้ล่ะพี่น้องก็ก็เลยว่าหือจั่งใดก็ระบายมันทางออกทางออกทางนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะออกทางร้องทางรำนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> กลอนลำจำเขาเจ้ามาพี่น้องจำเขามาพี่น้องพอได้มาผ่อนคลายพยายามสรรหาเด้พี่น้องข้อยก็สรรหาเดะว่าข้อยอยากหาเพลงมาร้องพี่น้องสรรหาอาจารย์อยู่อาจารย์ใดน้อพอสิแต่งอันให้กับเอื้อยราตรีได้เนาะเพราะว่าเอื้อยราตรีก็อันเว้าง่ายว่ามันบ่แม่นนักร้องอาชีพอิหยังนะพี่น้องแม่ค้าขายของแต่เพียงแต่อันมักมักเสียงเพลงเสียงลำซื่อซื่อนะพี่น้อง <laughs> จั่งซี้ล่ะพี่น้องลางเทื่อก็คิดในใจนะว่าโอ๊ยอยากมีเพลงเดะเพลงเป็นของเจ้าของจั่งซี้แต่งแล้วสิเอามาร้องร้องอัดคลิปให้พี่น้องฟังนี่ล่ะเอาลูกค้ามาพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าโอเคจ้ะพี่น้อง